ติดปะเนี่ย โอเคติดแล้ว สัญญาณมันมาน้อยมากเลยอ่ะคนเลยแบบ โอเคอ๋อนี่ไงมาละคนดูมาละ <laughs> พี่ซีซี่สวัสดีค่ะ ช่างแต่งหน้ากองโฆษณาที่ดังที่สุดในเมืองไทย ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ สลับกัน สวัสดีครับทุกคน จะไลฟ์กันสักแป๊บหนึ่งนะฮะ อาจจะไลฟ์ไม่ได้นานมาก ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ อ่ะ มันใส่ face shield อ่ะ นี่ครับพี่โอม กำลัง ยืนคุยอยู่ นี่นะครับเป็นบรรยากาศการแพ็คของวันนี้ นะครับผม กำลัง เตรียมสคริปต์อยู่นะ ท่องอ่าน สคริปต์เตรียมอัด อัดเทป
ขอบคุณแฟนๆช่องแปดที่ร่วมที่ร่วมบริจาคแล้วก็
พี่ฟุกนะฮะ พี่โอม พี่ยีน พี่ตุ้ง
โครงการชื่อว่าช่องแปดรวมใจช่วยทีม ช่วยทีมแพทย์ร่วมใจคนไทย คนไทยช่วยทีมแพทย์ จริงๆไม่ต้องอันนี้ก็ได้นะพี่ไม่ต้องอันนี้ก็ได้แค่นี้ก็ได้ เออช่วยนี้ก็ได้สู้ภัยโควิดสิบเก้า อันนี้ไม่ต้องก็ได้พี่
ชื่อโครงการอะไรนะพี่ใหม่อย่าสลวนอีกทีนี้เอาพูดทวนหน่อยดิ
ทีมแพทย์ไม่เหมือนกันเลยดู
เอออะไรนะทวนกับไลฟ์สดอยู่เลย ชื่อโครงการอะไรนะ
ช่วยทีมแพทย์สู้ภัยโควิดสิบเก้า
อ๋อโอเค
ฝากน้ำพริกกากหมูสถานภูไมเจมพรด้วยนะคะ
บริหาร
อ๋อนี่ฝากคอนเทนต์เลยเหรอครับ
เอาเอาเลยเหรอเอาตัวนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะไอ ฝ้ายไวรุลีนะคะ
สามารถมีตัวแทนได้ไหมฝ้าย
อย่าตอนนี้ยังค่ะเพราะทำไม่ทัน
อ่าแต่ว่าคนอยากซื้อไปกินเอาไปกิน
สั่งไว้ก่อนได้ค่ะ
อ่าน้ำส้มน้ำส้ม
น้ำส้มครับผมสีส้ม
ขายอยู่ปะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ขายอยู่ปะพี่ออน
อะไรนะ
ขายอยู่ปะ
ขายอยู่
อ๋อเหรอ
รับตัวแทนนะครับ
เออ
ตอนนี้ส่งทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผม มา
พี่จูนพี่จูนมีอะไรขายไหมฮะ
ไม่มีอะไรขายตอนนี้
ไลฟ์ผมไลฟ์ไอจี ไลฟ์ไอจีให้แฟนๆที่นี่
ไม่รู้จะขายอะไร
อันนี้เป็นแก๊งแก๊งใจลวง reunion นะฮะ
อ๋อทำเองเหรอคะใช่แม่ทำเองอ๋อแม่ทำอ๋อ นี่ร้อนหน่อย ได้นะ ต้องเต้นแล้วล่ะ เต้น
น้องไม่ยอมไม่ยา
เราที่นี่ทำงานก่อนนะฮะ ห้องห้องใหญ่เลย
สวัสดีครับผมเชิญมา
พี่มี่ทักทักทายหน่อยเสกไลฟ์สด ทักทายฮะทักทายหน่อย ไลฟ์สดอยู่ทักทายหน่อย บกมือนะครับไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ไอจีเหรอ
ไอจี ทำงานกัน
สะท้อนไฟครับ
อ๋อเหรอ
พี่ปุ๊ก
ปุ๊กครับ
อันนี้อันนี้ผมพี่ปุ๊กซีควินผมโอมซีเคิร์ฟครับ
ซีเคิร์ฟ ไลฟ์สดนะ
โอมฟุก
อ๋อนี่โอมฟุก
ครับโอมฟุก โอ้โหเฮียติดตามด้วย
โอ้นี่เป็นของนะครับ ของเยอะมากๆ เมื่อกี้โอมฟุกนะเมื่อกี้ อืมอืมอืม นี่จะบอกว่า ไอ จี มันซูมได้นะครับคุณผู้ชม อ๋อ ไอ จี ซูมได้ จะเป็นทีมนักแสดงและผู้ประกาศข่าวนะครับ
ตรงนี้นะครับ หนึ่งสองสามลูกนะครับหนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
โอ้ย เดี๋ยวจะปิดไลฟ์แล้วนะฮะ ให้
พี่เอาหมดเลยอ่ะ ขอวิดีโอนะครับ สามเซตเลยเซตผู้ประกาศเซตดาราแล้วก็เซตรวม
สัญญาณมันไม่ค่อยดีอะมีแค่สองขีดเองที่นี่
แป๊บนึงนะครับ พร้อมครับห้าสี่สามสองยกนิ้วครับ เอามือลงนะครับ พร้อมนะครับห้าสี่สามสอง ยกครับ
ยีนมังกรปุ๊กพูดโปรโมท
ขออีกทีนะครับเดี๋ยวนับหนึ่งสองสามแล้วยกขึ้นเลยนะครับ
เออแยก
ห้าสี่ สามสองอ่ะ
เออ
โอเคครับ
ซูมได้ฮะ
ขอยกค้างไว้นะครับทุกคนนะครับ หนึ่งสองสามอ่าผมจะแพนนะครับ
เอาแยกเป็นตัวแทนพูดดีกว่าเยอะมาก
พี่ปุ๊กเป็นฝั่งเรา อันนี้เสร็จผู้ใหญ่ผู้ใหญ่
โอเคครับขอบคุณครับ
อ่ะสัมภาษณ์รวมนะคะอีกทีหนึ่งค่ะ อ่ะ
ซูมใหญ่ซูมใหญ่เลย
จูนหนีอะไรอ่ะ
น้องช็อตไหม
จูนช็อตไมค์เหรอ
แอบถ่ายข้างหลัง
คือคือเป็นนักแสดงอีกเซตหนึ่งพี่ปุ๊กพูดอีกเซตหนึ่ง
เด็กโต
เซตนี้เป็นผู้ใหญ่ดีกว่า
ยิ้มทีตาหยีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮะ เอาผู้ชายเซ็ตจัดเอาผู้ชายอยู่ข้างหลังไหมอ่ะโอเคผู้ชายอยู่ข้างหลังค่ะ
อ่า
พี่สวยพี่ช่วยกันบริจาค โอ้ยกมา
ดีแชร์เข้าไปอีก ไม่รู้จะมีดราม่าว่ายืนกันเยอะ ถอยไปดิถอยไปดิ
เอาไหมน้องเห็นไหม
จูนจูนขยับหาพี่พี่โจนิดนึงค่ะ
โอเคพอได้
พอไหวพอไหวอยู่
พอไหวอยู่โอเค
ไม่ไม่ไม่หาใครนะเขาขาว
โอม
โอมโอมโอมขยับไปที่ไหนนิดนึงค่ะ เอ่อขยับไปนิดนึงพี่อูขยับไปนิดนึง
ยังไม่ได้ พาเข้าเที่ยง
เห็นหน้าเห็นตากันอยู่
ได้รูปอมยัง
ได้แล้ว
กี่รูป
น้องโอม
ได้อยู่ได้อยู่
คนนี้นะฮะเดี๋ยวจะเอารูปถ่ายฝีมือคนนี้ ถ่ายน้องโอมมาเดี๋ยวจะส่งให้ดู
ผมเชื่อว่าวันนี้พวกเรา
พี่นิวซูมอีกครับ คอมเมนต์เนี่ยซูมอีกซูมไป ซูมให้
ดีใจแล้วก็เต็มที่เห็นข้าวของที่คุณผู้ชมเนี่ยร่วมบริจาคเงินกันเข้ามาทางโครงการของเรานะครับ งบประมาณเนี้ย มั่นใจได้เลยนะครับว่าเอาไปใช้เนี่ยทุกบาททุกสตางค์โอ้โหมีประโยชน์มากๆครับเพื่อช่วยบุคลากรทางการแพทย์เราเห็นว่ามีอุปกรณ์หลายต่อหลายอย่าง ไม่ใช่แค่ซื้อนะครับไปตรวจสอบว่าแต่ละอย่างมีความจำเป็นกับคุณหมอโดยเฉพาะในพื้นที่สามจังหวัดภาคใต้ครับ ขอบพระคุณครับทุกบาททุกสตางค์
ใครยังไม่ปิดเสียงเนี่ย พี่ใหม่ พี อาร์ แน่เลยอ่ะ
เอฟ ซี น้องโอมทั้งหลาย พี่นิวไม่ซูมพี่โอมมาซูมอีกค่ะ
สุดซูมแล้วเนี่ย
น้องโอมหันมาค่ะ
บอกให้คนนี้ขยับหน่อยดิ อันนี้ใครเนี่ย ให้ขยับหน่อยดิใครวะผู้บริหาร อ่ะผู้บริหารเหรอไม่เป็นไรขอโทษทีครับผมไม่รู้ มีเด็กคุยกันหลังห้องเรียนฮะ คุณครู
ถ่ายรูปนี่เหรอ ถ่ายนี้แหละ เดี๋ยว ขอถ่ายภาพนิ่งขอถ่ายภาพนิ่งนะครับ เก็บทุกช็อต โอเคหนึ่งสองสามนะครับ ขอบคุณครับ โอเคค่ะต่อไปเซตดาราค่ะ ขอบคุณนะคะ
พี่โจยังอยู่เซตดาราพี่โจยังอยู่ พี่โจเซตดาราพี่โจยังอยู่
ไม่สนใจไป
อ่าหนีละหนีละ
เดี๋ยวเราไปคุยงานกันสักนิดนึงนะ
ได้ครับ <laughs> หลบมุมตลอด หนีกล้องครับหนีไม้ฮะที่นี่หนีไม้ <laughs> พี่โอมหนีไม้นะครับ
ใช่ มีเสื้อช่องแปดเหลืองไหมสักตัวไหม ให้พี่แพนใส่ เพราะว่ามันมันมันโดดเลยเนาะ
โอ้ย พ่อหมีคิดถึง นะครับ
เพราะมันโดด
เป็นคนชอบหนีไม้ อ่านคอมเมนต์ อ่านอะไรเงี้ย มาละ
ก็เหลืองเลยนะ อ่ะโอเคไหม
ให้ spoil งานคู่เหรอครับโอ้โห เตรียม warm นิ้วรอไปเลยฮะงานคู่อะ spoil แค่นี้พอแล้วยังฮะ เดือนนี้ก็ โอ้ยอย่า spoil เลยดีกว่าเดี๋ยวไม่ตื่นเต้น กินข้าวกันแล้วยังคะเนี่ยข้าวเที่ยงยังเลยครับข้าวเช้ากินขนมปังกับนมกันมา พี่นิวไลฟ์คู่จะมานั่งไลฟ์ด้วยกันหรือเปล่าคะ <laughs> ให้ทาย เอฟ ซี พี่แชมป์อ้าวโอ้ my love ยังไงเนี่ยพี่แชมป์มันช่องสามครับอันนี้ช่องแปดครับ ปักหมุดรอวันที่สาม ค่ะ กรีดรอแล้วสปอยนิดนึง ยังไม่ได้กินเลยค่ะ ละนั่งคู่หรือจอคู่คะพี่นิว เอฟ ซี พี่นิว ห้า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  นิดนึงนะพี่นิว แสดงว่ามีอีก โอ้ยงานมิสทีนนี่ยังเด็กๆมีเด็ดกว่านั้นอีก วันนี้พี่มี่ได้กินชานมหรือยังคะ เออว่าแล้วยังเลยฮะ อย่าเพิ่งพูดเสียงดังไปยังไม่เรียกร้องอ้าวโดนแล้วโดนแล้ว อืม หนีไม่พ้นฮะ รอฟังพี่โอมพูดนะฮะว่า จะพูดไหม น้องโอมที่โซคิว โอ้โห
หล่อจังเลย
รอมั้ย น้องผมน้องผม
โอเคถ่ายรูป
เป็นน้องน้องเล็กในช่องก็จะโดนแกล้งหน่อย
ถ่ายรูปครับ ถ่ายรูปนิดนึงนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวทางนี้หน่อยครับใช่ใช่ใช่ทางนี้ เดี๋ยวนิดนึงอ่า ห่างกันปะต้องห่างกันปะ
ก็ติด
เนี่ย
น้องโอมน้องโอมขยับหน่อยลูก โอเคอ่ะพี่มังตาม
อ่า ใช่พี่ปุ๊กอยู่ตรงนั้นแหละดีแล้ว
โอเค
ไปออกนิดนึงยีนออกนิดนึงอ่า ยีนเบียดเบียดตัวเข้ามา อ่า
ว้าว ถือก็ได้ถือก็ได้
พี่ใหม่
โอมถือก็ได้ลูกโอมโอมมังอ่ะถือก็ได้ถือ กล่องก็ได้
<laughs> เอาไม่มีป้ายพี่ใหม่
มันใหญ่ไง
ไม่เป็นไร
มันใหญ่อ่ะ
<laughs>
ไหนอ่ะ อันนั้นอันนั้นอันข้างข้างข้างป้ายข้างข้างป้าย
ใหญ่ปะ
นี่แสดงว่าไลฟ์เนี่ยก็ได้ยินเสียงชัดหมดเลยนะเนี่ยดูจากฟังอ่านจากคอมเมนต์แล้ว
ไม่ไม่ถือดีกว่าไม่ถือดีกว่า
ไม่ถือไม่ถือ
สรุปถือไม่ถือพี่พอส
ไม่ไม่ไม่จ้ะไม่ดีกว่า
เออ
ขอโทษค่ะ
สรุปไม่ถือเนาะ
อ่า โอเค เดี๋ยวพี่พี่ฟุกไป center นะครับเราออกห่างคนละครึ่งก้าว อ่า พี่แพงอ่า โอเคครับหนึ่งสองสาม รูปนะครับ
เอา
ไปเริ่มเหนื่อยแล้ว
ไปเริ่ม
ไฟหลุด กล้องอ่ะโฟกัสที่โอมคนเดียวก็พอ
นาน หนึ่ง
ได้อีกนะ
สองสาม รูปนะครับหนึ่งสองสาม
แต่สัญญาณของผมมันขึ้นแค่สองขีดเองอ่ะ
ขอบคุณครับ พอดีเลย
ได้ยังฮะได้ภาพยังฮะ
ไปเหนื่อยได้แล้ว
น้องโอมหล่อไหม
หล่อมาก
เสร็จหรือยังกลับบ้านได้ยังเนี่ย
ยัง
อะยังเหรอ
เราจะลบขอบอะไรไม่รู้นะ
อ๋อเหรอ ยื้อยื้อเหรอ
ยื้อยื้อ
ยกกล้องดีกว่ายกกล้องดีกว่า
กล้องขาวดีเนาะ
ดีไหม
ดี
ไปละ ซูมใกล้ๆดีกว่า
วันแรงนี่เหลือเฟือเราแพ็คได้ทั้งวันเลยครับ เจอกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ
Say hi หน่อยครับพี่
เฮ้ยอันนี้รับอยู่เหรอครับ
ไล่อยู่
มาคุยหน่อยเร็ว สวัสดีครับ สวัสดีอย่างเป็น
เอาเอาเอากล้องหน้าไหม
ไหนกล้องหน้าเหรอไม่เห็นนะ นี่นี่คือมีคนดูอยู่ไหม
กล้อง
สวัสดีครับทุกคน Hi everyone Hello ตอนนี้กี่โมงครับ
เที่ยง
อ๋อเที่ยงแล้ว กินข้าวหรือยังครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า คิดถึงกันฮะคิดถึงกันนะครับทุกคน
ใส่เฟซชิลก่อนดิ
ชิวเดี๋ยวมันนี่
อวดอวด
วันนี้ครับวันนี้มาแพ็คของนะครับผมแพ็คของเครื่องมือการแพทย์นะครับพวก แมสนะครับผมเครื่องช่วยหายใจแล้วก็ หลายๆทุกอย่างเลยวันนี้แพ็คกันตั้งแต่เช้าแล้วตอนนี้ก็เที่ยงแล้วฮะ วันนี้ก็นี่เต็มไปหมดเลย ขอบคุณทุกคนครับที่ บางคนก็ร่วม ร่วมช่วยบริจาคอะไรครับผมดีใจครับที่วันนี้ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งมาแพ็คของอะไร
ไปพอแล้วไปเตรียมงานแต่เขาจะสัมภาษณ์ต่อเดี๋ยว
เดี๋ยวมาใหม่
โอเคเดี๋ยวเสร็จต้องไปนี่แล้วอ่ะ อ่ะจะปิดไลฟ์แล้วเดี๋ยวจะเขาจะจะต้องไปช่วยเขาแพ็คของก่อน
เดี๋ยวแพ็คของต่อโชว์ก่อนวันนี้มาทำงาน
สวัสดีครับก่อน
ฮะ
ลาละจะปิดไลฟ์ละสวัสดีครับ
เอาไปแล้วเหรอ
จะไปแล้ว
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
เงามันสะท้อนว่ะ reflect นิดนึง
บอกแล้วให้ถอด
เดี๋ยวใส่นั่นแหละดีแล้ว face shield
ชิล ดูแลสุขภาพด้วยนะครับทุกคน ยังไงเดี๋ยวเจอกันแน่นอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
โอเคสิ้นสุดแล้วนะครับทุกคน มาจัดมา
สวัสดีครับบูบูตั้ม
<laughs>
สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวแล้ว